การรับรังสีหรือการฉายแสงมีผลกระทบต่ออวัยวะต่างๆอย่างไรบ้าง การรักษาโรคมะเร็งวิธีการฉายแสงนั้นเป็นวิธีการรักษาอีกวิธีหนึ่ง เป็นการฉายรังสีตามตำแหน่งของเซลล์มะเร็งแต่ละตำแหน่งมีผลกระทบอย่างไรบ้างนั้น พี่เจี๊ยบมีข้อมูลมาฝากนะคะ หนึ่งก็คือการฉายรังสีบริเวณศีรษะ และก็ลำคอ ส่วนใหญ่จะเกิดกับมะเร็งสมอง มะเร็งในโพรงจมูก และไซนัส มะเร็งหลังโพรงจมูก มะเร็งในช่องปาก มะเร็งในลำคอ มะเร็งกล่องเสียง และมะเร็งต่อมน้ำลายและไทรอยด์ สองก็คือการฉายแสงบริเวณทรวงอก เกิดขึ้นได้กับมะเร็งชนิดไหนบ้าง เช่น มะเร็งปอด มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งระบบน้ำเหลือง มะเร็งเต้านมนั่นเองค่ะ สาม กระบวนการฉายแสงบริเวณช่องท้อง ช่องท้องนี้เรื่องใหญ่นะคะ การฉายแสงจะเกิดขึ้นกับมะเร็งประเภท มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งตับ มะเร็งตับอ่อน มะเร็งไต มะเร็งระบบน้ำเหลืองในช่องท้อง สี่ ฉายแสงบริเวณท้องน้อย ก็ได้แก่มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ มะเร็งมดลูก มะเร็งปากมดลูก มะเร็งต่อมลูกหมาก การฉายรังสีหรือที่เรามักเรียกกันว่าการฉายแสงเป็นประเภทหนึ่งของรังสีวิทยาที่ใช้สำหรับในการบำบัดรักษาโรคมะเร็ง โดยใช้รังสีพลังงานสูง ฉายไปในตำแหน่งของเซลล์มะเร็งเพื่อทำลายกลุ่มก้อนของเซลล์มะเร็งนั้น ทั้งนี้การรักษาโรคมะเร็งโดยวิธีการฉายรังสีจะขึ้นอยู่กับระยะของโรคมะเร็ง ชนิดของโรคมะเร็ง และสุขภาพของผู้ป่วยเองค่ะ ส่วนของโรคมะเร็งที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ป่วยนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือกระบวนการรักษา และกระบวนการรักษาที่เกิดขึ้นนั้น จะต้องเป็นกระบวนการรักษาที่เกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะ การรักษาได้อย่างต่อเนื่องจะทำให้กระบวนการรักษานั้นสามารถเข้าไปฆ่าเซลล์มะเร็งได้ และคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยก็จะกลับคืนมาเป็นปกติยืดอายุของชีวิตของผู้ป่วยออกไปได้นั่นเองค่ะ ท้ายคลิปพี่เจี๊ยบมีสารอาหารในการพยุงในการบำบัดฟื้นฟูร่างกายของผู้ป่วยนะคะ ให้ผู้ป่วยนั้นสามารถที่จะเดินเข้าสู่กระบวนการรักษาได้อย่างต่อเนื่อง สารอาหารทั้งสองชนิดนี้ประกอบไปด้วยอูมินะคะ อูมิเป็นสารอาหารที่เป็นตัวเพิ่มภูมิต้านทาน เพิ่มเม็ดเลือดขาวปรับภูมิสมดุลเลือด ลดภาวะการอักเสบ เพื่อให้ร่างกายของผู้ป่วยนั้นฟื้นตัวดีและแข็งแรง ส่วนมินนั้นเป็นวิตามินและแร่ธาตุ สิบสอง ชนิด อยู่ในกระบวนการของ ป้องกันภาวะเสี่ยงต่อภาวะทุพโภชนาการให้กับผู้ป่วยได้ สองชนิดนี้ก็ทำงานคู่กันค่ะ ถ้าสนใจในการรับประทานสารอาหารก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์ Line ไอ ดี ที่พี่เจี๊ยบขึ้นให้ไว้นี้นะคะ และถ้าท่านใดยังมีคำถามก็ฝากคำถามมาใต้คลิปนี้ได้เลย พี่เจี๊ยบจะเข้ามาตอบทุกคำถามนะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ